กินแคลเซียมจากโรงพยาบาลแล้วท้องผูกจะแก้ยังไงดี ปกติก็ถ่ายยากอยู่แล้ว แต่จำเป็นต้องกินต่อ จะมีวิธีแก้ไหม แคลเซียมที่ได้รับจากโรงพยาบาลส่วนมาก จะอยู่ในรูปของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ซึ่งแคลเซียมรูปแบบนี้จะมีข้อดีก็คือราคาถูก แต่ข้อเสียก็คือกินแล้วท้องผูก หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้รับแคลเซียมจากโรงพยาบาล กินแล้วมีอาการท้องผูก ก็ลองพลิกดูข้างขวดก็ได้ครับ ว่าเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตหรือไม่ จากตรงนี้ผมก็จะมีวิธีแก้ไขด้วยกันอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกนั่นคือแก้ไขด้วยการรับประทานอาหารพวกกากใยหรือไฟเบอร์นะครับ เพื่อช่วยการระบาย แบบที่สองก็คือเพิ่มการรับประทานยาระบายร่วมด้วยนะครับ อย่างเช่นยาระบายกลุ่มเม็ดแมงลัก ยาระบายกลุ่มแลคตูโลสนะครับ หรือว่า Milk of Magnesia นะครับ แต่ถ้าเป็นไบซาโคดิลหรือว่ายาระบายกลุ่มมะขามแขกเนี่ย ตัวนี้แนะนำให้กินเฉพาะกิจเท่านั้นนะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพราะว่าหากกินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับ ลำไส้ก็จะชินกับการถูกกระตุ้นให้บีบตัวนะครับ หยุดยาเมื่อไหร่ก็จะกลับมาท้องผูกเหมือนเดิมครับ สำหรับแบบที่สามนั่นแหละครับ ซื้อใหม่มาไปเลยครับ ก็ลองเปลี่ยนแคลเซียมในรูปของคาร์บอเนตมาเป็นซิเตตหรือว่ากลูโคเนตลองดูก็ได้นะครับ แต่ตรงจุดนี้คุณก็ต้องยอมรับราคาที่แพงขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าคิดว่าอยากจะกินแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนเดิมเพราะราคามันไม่สูงมาก ก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อที่มีส่วนประกอบเป็นแมกนีเซียมดูก็ได้ครับ เพราะหลักๆแล้วเนี่ยแคลเซียมเนี่ยจะมี side effect ก็คือทำให้ท้องผูก แมกนีเซียมก็จะทำให้ท้องเดินนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือการเอาฤทธิ์ของ side effect เนี่ยมาหักล้างกันเท่านั้นเองครับสำหรับวิธีที่ผมชอบแนะนำคนไข้มากที่สุดนั่นแหละครับ แคลเซียมน่ะก็ให้กินขวดเดิมที่ได้รับจากโรงพยาบาลน่ะนะครับ ไม่ต้องซื้อแคลเซียมใหม่ แต่แนะนำให้ซื้อแมกนีเซียมเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะครับ เพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องท้องผูก รวมทั้งป้องกันการปวดศีรษะไมเกรน รวมทั้งช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ด้วยครับ หากกินแคลเซียมและท้องผูก จะเลือกวิธีไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง รวมทั้งกดไลค์ให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าข้อซักถามนะครับ ข้อเสนอแนะที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หากว่ามีคนใกล้ตัวหรือว่าคนสนิทที่ประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ กดแชร์คลิปนี้ให้เขาเห็นนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ